ชายแดนเบื้องบูรพา ป่างามน้ำตกสวย มากด้วยรอยอารยธรรมโบราณ ย่านการค้าไทยเขมร ขอต้อนรับคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกกำนันยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าสู่ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ด้วยความยินดียิ่ง ป่าไร่ ตำบลชายแดนแห่งความสุข ไทยกัมพูชา ย่านการค้าชายแดนบูรพา มีชื่อเขตเศรษฐกิจพิเศษจัดตั้ง เลื่องลือประชาชนเป็นสุข ยั่งยืนมั่นคง นายสำรวย แก้วประสิทธิ์ กำนันตำบลป่าไร่ อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อายุ ห้าสิบสาม ปี ประวัติการทำงาน ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งกำนัน เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่บ้านเลขที่ สองทับสี่ หมู่ ห้า ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว การศึกษาสูงสุด ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนอรัญประเทศ นับถือศาสนาพุทธ สถานภาพครอบครัว สมรสกับ นางสุดาพร แก้วประสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลป่าไร่ มีบุตรธิดาสองคน คือ นายภัคพล แก้วประสิทธิ์ และเด็กหญิงสุวิมลพร แก้วประสิทธิ์ นายสำรวย แก้วประสิทธิ์ ยึดหลักธรรมในการดำเนินชีวิต ตามหลักคุณธรรม จริยธรรม ตามคำสอนของพระพุทธศาสนา ในการดำเนินชีวิต การปฏิบัติงานถือหลักอิทธิบาทสี่ ซึ่งประกอบไปด้วย ฉันทะ ความรักงาน พอใจกับงานที่ทำอยู่ วิริยะ ขยันหมั่นเพียรกับงานที่มีอยู่ จิตตะ เอาใจใส่ รับผิดชอบกับงานที่ทำ วิมังสา พินิจ พิเคราะห์ และใช้ปัญญาตรวจสอบงาน ตำบลป่าไร่ ตั้งอยู่ด้านทิศตะวันออกของอำเภออรัญประเทศ มีอาณาเขตทางด้านทิศตะวันออกติดกับประเทศกัมพูชา ไม่มีพรมแดนธรรมชาติกั้นแบ่งเขตแดนทั้งสองประเทศ จึงเรียกพื้นที่บริเวณนี้ว่าชนวนประเทศ หรือการแบ่งเขตโดยการกำหนดจุดและลากเชื่อมต่อเพื่อแบ่งอาณาเขตของประเทศ ป่าไร่แบ่งการปกครองออกเป็นเก้าหมู่บ้าน โดยมีเนื้อที่ หนึ่งแสนสี่พันสองร้อยห้าสิบเก้า ตารางกิโลเมตร หรือ หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ไร่ หนึ่งงาน เจ็ดสิบหกจุดเจ็ด ตารางวา โดยประมาณ นายสำรวย แก้วประสิทธิ์ มีบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนแก่ราษฎร ปฏิบัติตามกฎหมายที่ได้ให้อำนาจไว้อย่างเคร่งครัด มีภาวะผู้นำแบบประชาธิปไตย รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สามารถเป็นที่ปรึกษา หรือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชน บริหารความขัดแย้งที่เกิดจากกระบวนการการทำงานในพื้นที่ได้ มีทักษะความรู้ความเข้าใจในบทบาทอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายและระเบียบวิธีปฏิบัติของทางราชการ มีการวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ มีวิสัยทัศน์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เสริมสร้างการทำงาน ให้ประสบผลสำเร็จ ประพฤติตนเป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีการวางตัวและการวางงานให้เหมาะสม เพื่อให้เป็นที่เคารพ เชื่อถือ ศรัทธา และนำความผาสุกมาสู่ประชาชน ในฐานะนักปกครองท้องที่ มีหลักในการปฏิบัติตน ปฏิบัติการเป็นสิ่งสำคัญ คือต้องพัฒนาตนเองให้มีความพร้อมแก่ผู้พบเห็นในการปฏิบัติหน้าที่ที่ประทับใจ ฝึกฝนตนเองให้มีบุคลิกลักษณะที่น่าเคารพนับถือ น่าเกรงขาม มีความเชื่อมั่นในตนเอง มีความกระตือรือร้นกระฉับกระเฉง รอบรู้ กิริยาท่าทางมาดมั่น การพูดจาใช้ภาษาที่ถูกต้องนุ่มนวล